ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นรัสเซีย อังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็ดาวโจนส์นะคะ อันนี้หุ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ประจำที่ สามสิบ เดือนสี่ หกสาม นะคะ ก่อนอื่นขอย้อนผลงานนะคะ เมื่อคืนนะคะ ว่าเป็นไงบ้างนะคะ เมื่อวานหุ้นรัสเซียออก เก้าศูนย์สามศูนย์สาม นะคะ ผลงานเมื่อวานนี้นะคะ เข้าเด่นสามนะคะ ถ้า ตรงนี้เข้าเด่นสามของรัสเซียนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอังกฤษ อังกฤษเมื่อวานออก ห้าสองห้า กับ เจ็ดห้า นะคะ เข้าเด่นสองนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครไล่เลขสองจะได้ สองห้า ด้วยนะคะ ส่วนใครได้เลขไล่เลขห้านะคะ จะได้ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ด้วยนะคะ สำหรับหุ้นอังกฤษนะคะ ต่อไปหุ้นเยอรมันนะคะ ผลมันออกนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ กับ หนึ่งหนึ่ง นะคะ เราได้เด่นสี่นะคะ ตัวนี้ถ้าใครไล่สี่นะคะ จะได้ เจ็ดสี่สี่เจ็ด ด้วยนะคะ สำหรับช่องดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์เมื่อวานเราออก สามแปดหก กับ สามหนึ่ง นะคะ เมื่อวานเราได้เด่นหกนะคะ ใครแทงเจาะเน้นได้เน้นๆ แปดหกแปดแปดหก นะคะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะคะ ถ้าใครไล่เลขหกก็จะได้ หกแปด ด้วยนะคะ สำหรับดาวโจนส์ต่อไปหุ้นเจาะสี่รัฐค่ะ ตรงนี้ปังอีกแล้วนะคะ เข้าเด่นนะคะ ทั้งสี่รัฐเลยนะคะ เข้าสี่ เข้าห้า เข้าแปดนะคะ ตรงนี้เจาะเน้นเข้าตัวกัน หกแปด นะคะ แปดหก ของดาวโจนส์นะคะ เข้าแนวเลขไล่นะคะ เข้าเลขสี่นะคะ เข้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ ของเยอรมันนะคะ ส่วนเข้าเลขห้า เข้า ห้าเจ็ด นะคะ เจ็ดห้า นะคะ ของอังกฤษนะคะ ยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ หุ้น อ่า ฮา อ่า ไม่ใช่ฮานอยสิคะ หุ้นรัสเซีย อังกฤษ เยอรมัน ดาวโจนส์ ประจำที่ สามสิบ เดือนสี่ หกสาม นะคะ ว่าจะเป็นสถิติตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเราลงมาดูกันนะคะ วันนี้นะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ รัสเซียนะคะ นาคาพาริพาระ เอ่อ นา นาคาพาราว ขอโทษนะคะ กินยาแก้ปวดหัวไปเลยมึนๆนิดนึงเนาะ เอ่อ นาคาพารวยนะคะ จอเด่น สี่ ห้า สี่ สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หก นะคะ เจาะเน้น สี่ ห้า สี่ หก หก ห้า นะคะ ตรงนี้อย่าลืมมองตัวกัน สาม ตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นอังกฤษนะคะ เด่น หก เด่น เจ็ด เด่น แปด นะคะ เจาะเน้น หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน สาม ตัวตรงแนวเลขไล่เช่นเคยนะคะ ต่อไปหุ้นเยอรมันนะคะ เด่น ห้า เด่น หก เด่น เจ็ด นะคะ เจาะเน้น ห้า หก ห้า เจ็ด หก เจ็ด นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน สาม ตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นดาวโจนส์นะคะ เด่น เจ็ด เด่น แปด เด่น เก้า นะคะ เจาะเน้น เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน สาม ตัวตรง แล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปเจาะรวมมิตรช่องนี้อีกแล้วค่ะ ที่พาเราได้ตังค์เนาะ ยังไงลองมาดูกันนะคะ เด่นเจาะ สี่ หก แล้วก็ ห้า แล้วก็ เจ็ด นะคะ เจาะเน้น สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน สาม ตัวตรง แนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้นะคะได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ตรงนี้ก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ คนที่เข้าติดตามมาใหม่และคนที่อยู่เก่าๆนะคะ ยังไงคืนนี้ก็ขอให้รับทรัพย์เช่นเคยนะคะ รวยรวยรวยเหมือนเดิมนะคะ ปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ